เช้าแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจังเลย วันนี้เอเลนไม่สบาย เอ๊ะ วันนี้มีกิจกรรมว่ายน้ำที่โรงเรียนเรานี่นา เย้
ใจเย็นๆก่อนนะ
ดีใจจังเลย
เดี๋ยวพี่จะพากย์เสียงเป็นครูนะ
น่าเสียดาย เอ้ย จะว่าไปแล้วมิกุไปเปลี่ยนชุดมานี่นาทำสีผมใหม่ด้วย สงสัยจะสวยน่าดูยังไม่เห็นเลยเนี่ย เอ้ย ชุดว่ายน้ำอยู่นี่นี่เอง โอ้ รู้สึกดีจังเลยวันนี้จะได้ว่ายน้ำว่าไหมเอะ
สวัสดีจ้า ฟูจิมารุ
ว่าไงมิกุเธอสวยมากเลย เอ้า เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
อ๋อใช่จ้า ใช่แล้วจ้า เอ๊ะลืมไป เอเลนก็ไม่สบายนะสิ
ใช
แล้ววันนี้ค่รูก็จะให้พวกเราสามคนแข่งว่ายน้ำกันด้วยนะ รวมถึงไอแอมคุงด้วย ไม่รู้ว่าใครจะชนะน่ะ
ฉันกลัวว่าเอเลนจะตกวิชาว่ายน้ำมาสิไม่มาวันเนี้ย วันนี้เป็นวันสอบ
ใช่แล้ว โถเอ้ย
น่าเสียดายจังเลยเนาะหวัดดีไอแอมคุง
ใช่แล้วจ้ะ
หัวกลมเหมือนเดิมเลยนะ ลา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  หมวกใครเนี่ย เก็บไว้ในนี้ดีกว่า
หวานไปไหน
ประกาศประกาศนี่เสียงครูใหญ่เอง
บายบาย
วันนี้ครูใหญ่บอกจะให้นักเรียนไปรอที่สระว่ายน้ำด่วน โอ้ วันนี้ครูใหญ่จะให้เราไปรอที่สระว่ายน้ำ
นี่ฟูจิมารุ เธอพอจะเห็น เอ่อยายโคโคนะบ้างไหมอะ
ฉันไม่เห็นโคโคนะเลยเดี๋ยวเนี้ย
อ๋อ งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะไป เดี๋ยวฉันจะไปรอเธอที่สระว่ายน้ำนะ
โอเค
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันสระว่ายน้ำนะ
จ้า แม่คิดจะแข่งกับฉันเหรอเอไอแอมคุง ฉันต้องชนะพวกเธอให้ได้อย่างแน่นอน ไม่หรอก รอที่ standby
ไปสระว่ายน้ำดีกว่า
ไปต่อแถว เราต้องมาประชุมกันก่อนว่าคุณครูจะให้เราทำอะไรบ้าง
นี่อลิซาเบธทำไมเธอไม่ใส่ชุดว่ายน้ำล่ะ
อ๋อ ฉันลืมใส่ อ๋อ ฉันลืมใส่ เรียบร้อยแล้วจ้า
ชุดว่ายน้ำเธอสีฟ้าน่ารักมากเลยอ่ะปะ
ขอบใจนะ เดี๋ยวเราต้องรอ เดี๋ยวเราต้องรอไอแอมคุงก่อนนะ
โอเค
รอที่ stand รอที่ standby เลยจ้า
โอ้ยไอแอมคุง
สวัสดีไอแอมคุงเธอ
ไปเลยนะหนึ่ง
เดี๋ยว
สองเริ่ม
สาม
ฉันต้องไปถึงฝั่งก่อนให้ได้ ไอแอมคุงเธอจะนำฉันอีกแล้วเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวทำไมไปเร็วกันจังเลยอ่ะ
อลิซาเบธเธอว่ายน้ำช้าจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมพวกเธอไปกันเร็วจัง
อ้าวอีกหนึ่งรอบ อ้าวไอเอ็มคงจะไปเล่นสระว่ายน้ำซะแล้ว ไอเอ็มคงจะไปเล่นสไลเดอร์เหรอไปด้วยคนสิ ฉันละเบื่อจริงๆเลยเดี๋ยวนี้อากาศก็ร้อนว่าไหม เฮ้อลิซา
เดี๋ยวน้ำหวานหยุดก่อนอลิซาเบธไม่ใช่อลิส
ยู
นี่เดี๋ยวเรา
น่าเสียดายอ่ะเอเลนป่วย
หวัดดีฟูจิหวัดดีฟูจิมารุเธอน่ารักไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ฉันยังเดินหัวดำอยู่เนี่ย
เจอหัวเทา
ให้ตาย
ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะค่ะต่อไปเราต้องว่ายน้ำนะโอ้ไม่ใช่จ้าฉันพูดผิดเราต้อง เราต้องไปภาระ เรียบร้อย
ไปละ
ห้องพละอยู่ไหนหรอพี่วะ ห้องพละ
ก็ลงยิมไง
โรงยิมอยู่ไหนหนูไม่เห็นอ่ะ
เอ้ยไปห้องพละดีกว่า
อ๋อรู้แล้วโรงยิมอยู่ไหน
โฮ้ยกว่าจะมาถึง นั่นเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว นี่ตรงนี้ว่างนี่นาเข้าไปอยู่ข้างในนั้นดีกว่า ขุดยากอะ
น้ำหวานพี่จะฆ่าไอ้ไอ้นี่มันจะฆ่าพี่
นี่ฟังนะ
พี่วะ
ออกไปไกลๆ ตรงนี้เป็นที่ของเพื่อนฉัน อ้าวไอแอมคุงหลับอีกแล้ว ห่วย
ฉันเข้าไปไม่ได้อ๋อลืมไปฉันมีกางเกง โอ้พี่วะเก็บไปคนเดียวเลยเหรอ ไม่แบ่งให้กันเลยอ่ะ อุตส่าห์ฆ่า
หนูเป็นคนฆ่าตั้งหากเล่าอลิซาเบธนี่ไม่ดูเลย
อุตส่าห์ฆ่ากับน้ำหวาน เอาก็เราเป็นคนฆ่า ของฉันเนี่ยเอามาฆ่าตั้งแต่แรก เอ้าเอาไปคนเดียวก็ได้ เราไม่เอา
เราอยู่ล็อกนี้ อืม เมื่อไหร่จะเริ่มเรียนกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวใครล็อกฉันปล่อยฉัน ชี้ โอเค เริ่มเรียนกันได้ อืม ทำอะไรอ่ะ ให้ตีกันเหรอ เฮ้ย ออกมาแล้ว ทุกคน เอ๊ะเล่นอะไรกันดีเหรอคุณครูคะ วันนี้เราจะฝึกซ้อมเรื่องอะไรเหรอครูแค่นักเรียน โยนลูกบอลจ้ะแล้วไหนลูกบอลน่ะ เฮ้ยไอเอ็มคุงส่งให้ฉันบ้างสิ ชี้ เบื่อจังเลยอ่ะวันนี้ไม่เห็นมีอะไรน่าสนุกเลยอ่ะ เฮ้ย ลูกบอลหายไปไหนอ่ะปาลูกบอลเร็ว
ยืนประจำตำแหน่งเลยจ้า
ทำไมหนูไม่มีสโนว์บอลอย่างเขาบ้างล่ะ
ประจำตำแหน่ง น้ำหวาน น้ำหวานต้องไปอยู่ฝั่งนั้นนะ
โอ้ ส่งมาเลย
อาส่งผัดกันไปเรื่อยๆนะ
โยนมาสิ เงือบ ปิ้ว
ตายฉันบ้าง ฮึบ อ้าว
โยนลูกบอล
ตายฉันบ้างละ
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ้าว เดี๋ยวฉันจะไปสืบหน้าว่า ยันว่าฟูจิ มารุไปทำอะไรกันแน่ มุด อ้าว เธอมาทำอะไรเหรอ
ปวดอึปวด
อ๋อ สระ
เฮ้ย
สระอาบน้ำที่นี่ก็สบายเหมือนกันนะ
อุ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ย อ้าวสวัสดีจ้าเธอมาอาบอยู่ตรงนี้เหรอหัวม่วง
ในหัวหมวก
รอนานจริงๆเลยอ่ะ แล้วอลิซาเบธเขามาทำอะไรในห้องน้ำก็ไม่รู้ เฮ้ยน่าเบื่อวันนี้
ฉันคิดว่าพวกเธอกลับบ้านกันได้แล้วนะ มันค่ำแล้ว
อุ้ยกลับบ้านข้ามอีกแล้ว
ฉันกลับก่อนละ
เฮ้ยอลิซาเบธ ทำไมทำอย่างนี้
ฉันทำอะไร
ไม่รอฉันเลยนะ
ฉันมาถึงห้องแล้วล่ะ คุณฟัง ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคนแล้วเจอกัน
โหยเบื่อจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่คนบอกว่า อากาศมันร้อน วันนี้ได้ว่ายน้ำก็ถือว่าสนุกดีนะ กลับบ้านช้าอีกแล้วเรา กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ปิดประตูแล้วก็เข้านอน
และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วย บ๊ายบาย